สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถกระบะสี่ประตูสวยๆหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รุ่นนี้มี วี เอ็น Turbo แล้ว มีระบบ เอ บี เอส แล้วนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลครับ คันนี้กระบะสี่ประตู ยกสูงโรงงาน วันนี้ครับผมเสริมชุดแต่งมา สองหมื่น บาท นั่นก็คือล้อแม็กและตัวยางตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแม็กแชมป์เดิมจากโรงงาน เดิมๆ เป็นแม็กแต่งสไตล์วัยรุ่น วันนี้ขอเดิมๆ standard ในฐานะเป็นแม็กแชมป์ของสี่ประตู นี่คือแม็กเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้เลย และจับคู่กับยางครับ all terrain เป็นยาง เอ ที Off Road นะครับ สามารถลุยทางขรุขระแบบนี้ได้ แต่ระดับเป็นหลุม หรือว่าเป็นทางทรายทางโคลน ตรงนี้ลุยได้ หรือจะขับถนนปกติทั่วไป สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ แม็กและยางของเดิม ยางแบบลุยๆหน่อยนะครับ ขับท้องถนนธรรมดาก็ได้ ขับแบบแนวลุยก็ได้นะครับ รถตัวนี้ครับเป็นกระบะสี่ประตู เป็นค่ายโตโยต้าปี สองพันสิบสาม นะครับ กับเลขไมล์คันนี้ครับ หกหมื่นแปดพัน โล เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โล รถไมล์วิ่งน้อย ได้สี่ประตู คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ นี่ครับ ก็ตำหนิในเรื่องของภายนอกเนาะ ก็จะมาชี้แจงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบริเวณตรงอ่า เขาเรียกอะไรโป่งคิ้วไหมครับ ตรงนี้เนาะ นี่ มันจะมีรอยขูดไปปลายเลยเอาสีแต้มตรงนี้ให้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ารถได้สีเดิม รถได้สีเดิมนะครับ สีเดิมมันจะทนกว่าสีทำมาแล้ว แน่นอนครับ ในกรณีถ้าเกิดเราทำสีมาเนี่ยทำใหม่ขึ้นมา อ่า ความคงอายุในเรื่องของอายุเนี่ย จะต่างกับสีเดิม แม้ท่านจะทำมาสภาพสวยกว่า แต่สักพักอีกประมาณ สี่ห้า ปีสีก็จะเริ่มมีการสภาพการแตกลายงาขึ้นอยู่กับว่าแผลมันหนักขนาดไหนนะครับ ผมก็เลยว่าอยากเอกลักษณ์ความเดิมไว้ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสอีก ห้าหก ปีมา ฉันทำสีอีกทีนึงก็ได้ ถ้างั้นทำให้ได้ แต่ตอนนี้ต้องบอกกันว่ารถได้สีเดิมจากโรงงาน รถไม่เคยเคลียร์สีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าได้รถไปนะครับ ท่านจะได้รถความเดิมนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เวลาออกตัวใช้พลังงานการออกตัวไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องตัวที่ว่าขนาดพอดีไม่ได้เล็กจนเกินไป และไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครบรรทุกของบ้าง ไม่ได้บรรทุกหนัก เน้นบรรทุกคนก็ได้ บรรทุกของก็ได้ แต่ไม่ต้องการเยอะนะครับ เพราะตัวนี้สี่ประตูจะตอบโจทย์สำหรับการบรรทุกคนนั่งสบายนะครับ ไม่ได้ทำมาค้าขาย หรือทำมาค้าขายขนของไม่เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ประตูที่ว่าจบเลยนะครับ และได้เกียร์ธรรมดาด้วย สามารถเล่นรอบได้ นะครับเข้าเกียร์เองได้เลยใครที่ต้องการเกียร์กระปุกอยู่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัว E ครับได้รุ่นตัวรองท็อปเลยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งทางคนขับนะครับเป็น Prerunner ครับสังเกตจะมีสติ๊กเกอร์ติดบริเวณด้านท้ายทั้งสองฝั่งว่า Prerunner นี่คือตัวยกสูงโรงงานสี่ประตูก็จะจับคู่กับกันชนท้ายแล้วก็มีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับรถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเป็น Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้ได้เลขไมล์น้อยเนาะ หกหมื่นแปดพัน โล นะครับ นะครับสีสันรถสวยครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับเล่มเอกสารครบกุญแจครบนะครับกุญแจเนี่ยจะได้เป็นรีโมทสองชุดนะครับเพราะฉะนั้นกุญแจ ครบ นะครับ เล่มเอกสารครบติดฟิล์มเรียบร้อย นะครับคันนี้ภาษีหมดหกแปดเดือนกุมภานะครับภาษีไม่ขาดหมดปีหน้านะครับ กับราคา คันนี้หลายๆท่านรอราคา นี่ ผมติดไว้หน้าร้านเลยนะครับทุกคันที่ผมรีวิวแล้วผมจะติดป้ายราคาซึ่งราคาทางอินเทอร์เน็ตและราคาหน้าร้านท่านจะได้ราคาที่เท่ากันนะครับนี่ติดไว้อย่างชัดเจนสติ๊กเกอร์เลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่นรถ Hilux Vigo สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo Prerunner ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ท่านได้รถสีเดิมเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โล แม็กสวยยางใหม่ปียี่สิบสี่นะครับ ยางปียี่สิบสี่นะครับ นี่ครับแม็กแชมป์ยางปียี่สิบสี่ครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนี่ให้ดูปียาง สัปดาห์ที่สามสิบห้าปียังมันยี่สิบสี่นะครับ ยางอายุได้เดือนสองเดือนเองครับ นะครับ ปีหนึ่งมีเท่าไหร่ห้าสิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองสัปดาห์ไหมครับอันนี้สัปดาห์ที่สามสิบห้าครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพสวยมากยางสวยแล้วตัวนี้นะครับลูกค้านะครับ โช้คทั้งสี่ต้นเอาแบบใหม่มานะเป็นโช้คของตัว วาย เอส เอส แล้วก็โช้คเนี่ยเป็นปีกนกของตัว Profender นะครับ การที่เขาเปลี่ยนปีกนกมาเนี่ยคือเขาต้องการเพิ่มองศาในการอ่าอ่าเวลาตกหลุมนะครับแบบไหนขี่ทางไปนี้จะเห็นหลุมร่องด้านหน้านะครับเวลาตกหลุมองศาการเอียงตัวรถเนี่ยมันจะมีความ firm มากกว่าแล้วก็นุ่มมากกว่าปีกนกทั่วไปปีกนกทั่วไปนะครับอ่า เหมือนเวลาอ่า ผมตกหลุมใช่ไหมครับแขนผมสั้นนะครับมันก็ทำเหมือนว่าแป๊บเดียวมันก็ได้รับแรงกระแทกแล้วแต่ถ้าเกิดแขนยาวมันมีการหน่วงไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาทำปีกนกยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับเพิ่มองศานะครับในการ ในเรื่องของช่วงล่างเน้นที่ช่วงล่างเลยแล้วก็ปรับโช้คใหม่ซึ่งโช้คใหม่ตัวนี้นะครับท่านได้ทั้งสี่ต้นเลยนะครับโช้คใหม่ท่านได้ทั้งสี่ต้นเลยคู่หน้าและคู่หลังเป็นโช้คของ วาย เอส นี่นะครับ สีแดงแบบนี้นะครับนี่ครับเพลาขับครับยางอะไหล่ครบนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับครบเลยนะครับ นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะด้านท้ายครับ มาบริเวณด้านท้ายเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยนะครับนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยคันนี้แล้วก็มาถ่ายให้รับชมกันเลย อัปเดตสี่ประตูครับสีบรอนซ์เงินมีคันเดียวในร้านใครสนใจลองมาจับจองกันก่อนได้นะครับ โทรสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นี่ครับเม็ดอาร์องค์ประกอบความเดิมของตัวรถรถสภาพเดิมๆครับรถที่เราคัดมาเนี่ยจะเป็นรถสภาพเดิมๆเนาะนี่ตัว อาร์ ฝั่งทางขวาของตัวรถนะครับอักษรตัว L ครับฝั่งทางซ้ายของตัวรถตามตะเข็บนะครับ ทุกจุดของตัวรถที่ผมถ่ายให้ดูก็จะเห็นในเรื่องของเม็ดอาร์คเนาะจุดวงกลมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ครบเลยเรื่องของความเดิมรถนะครับ มารับชมภายในกันครับอยากให้ดูที่ฝั่งทางคนขับกันก่อนเนาะนะครับแล้วก็มาดูความสวยงามที่เหลือกันนะครับ มาดูที่แผงประตูฝั่งทางคนขับครับแผงประตูสภาพสวยครับไม่มีแตกร้าวชำรุดใดๆมีชั้นวางอ่าใส่ช่องใส่เอกสารเนาะตรงนี้แล้วก็วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับอ่า กระจกปรับไฟฟ้านะครับทุกบานเลยได้ไฟฟ้าออโต้คนขับขึ้นลงจนสุดให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกควบคุมการเปิดปลดล็อกประตูนะครับทั้งสี่บานก็อยู่ที่ฝั่งทางคนขับนะครับ ถัดไปครับ ชั้นวางขวดน้ำและแก้วน้ำสามารถวางได้เนาะถ้าไม่ใช้ท่านก็ ปิดแบบนี้ได้เลยนะครับถัดมาชายล่างกระจกมองข้างนะครับพับเก็บไฟฟ้าเวลาปรับมุมมองตรงนี้เนี่ยปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นครับอำนวยความสะดวกเป็นแบบไฟฟ้าการเปิดปิดประตูอะไรไฟฟ้าหมดเลยนะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้ในเรื่องของตรงจุดนี้นะครับ กุญแจครับลูกค้าจะได้กุญแจแบบรีโมทของแท้จากโตโยต้าเดิมโรงงานเลยนะครับ พวงมาลัยครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านเนาะนะครับพวงมาลัยดูความหนังครับ เส้นลายหนังตรงนี้ของแท้ดูครับนี่คือเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับสีในเรื่องของสีซีดนะไม่มีสีซีดเลยนะครับสีเต็มครับดูครับสภาพสีมันสวยนะครับนี่คือไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับถ้าไมล์น้อยเราเช็คได้อย่างไรหนึ่งครับเช็คที่ศูนย์ ที่ศูนย์โตโยต้าทุกจังหวัดเลยขอให้อยู่ในเขตประเทศไทยข้อมูลตัวรถมีแน่นอนแต่ในกรณีถ้าเกิดไม่เช็คศูนย์เราเช็คตรงไหนได้บ้าง วันนี้ผมแนะนำเทคนิคของผมครับสามารถเช็คได้เฉพาะตนนะครับนี่เทปวิทยุได้ด้วยนะครับ
ศูนย์รวมช่างหลังคาและรีโนเวทคุณภาพดีต้องที่คิว
นะครับ นะครับในเรื่องของเลขไมล์ครับเช็คได้อ่ะให้ดูความสวยงามแล้วก็ฟังภาคกันไปด้วยนะครับ อ่าเลขไมล์นะครับเราสามารถเช็คได้เฉพาะตนในกรณีถ้าเกิดเราไม่ไปเช็คที่ศูนย์เช็คอย่างไรครับ คันนี้เนาะเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โล หกหมื่นแปดพัน โลเนี่ยลองคิดดูครับเป็นเลขไมล์ที่น้อยนะครับ ถ้าเลขไมล์น้อยนะครับการใช้งานก็ต้องน้อยด้วย การใช้งานคือสภาพตัวรถครับคอนโซลมันสวยไหมตัวอักษร มีเห็นชัดเจนหรือเปล่าปกติคราบเหงื่อเราเนี่ยโดนตรงนี้สีต้องซีดแล้วพวงมาลัยที่เราจับตรงนี้มันต้องซีดต้องมีการแตกรายงานแต่นี่ดูครับ ความเป็นหนังของตรงพวงมาลัยเห็นชัดเจนสีไม่มีลอกไม่มีด่างเรือนไมล์สภาพสวยมันไม่แค่สวยแค่จุดเดียวสวยดูรวมทั้งหมดนี่คือความเดิมของตัวรถที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังและทีนี้ครับ ตามเบาะเอ่ยนะครับ เบาะสวยหรือเปล่าเบาะมีการอ่าฉีกขาดไหมเบาะฟองน้ำย่นไหม ไม่แค่สวยแค่จุดเดียวครับสวยโดยรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นครับเวลาลูกค้ารับชม เห็นทุกตัวรถ เห็นภายนอกกันแล้ว เห็นภายในกันแล้วสภาพมันสวยเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีใครสวยเด่นกว่าเพื่อนเด่นทั้งหมดครับนี่คือรถเลขไมล์แท้ หกหมื่นแปดพัน โล นะครับ นี่ครับ เบาะสวยแล้วนะครับพรมอะไรดูดีสะอาดสะอ้าน อ่า ในเรื่องของอึ๊บตรงนี้ผมลืมก้มดูเหมือนกันนี่ครับพรมอะไรสวยหมดเลยนะครับแม่แรงนี่ครับของโตโยต้านะครับนี่ครับเขียนไหมครับเขียนโตโยต้าแม่แรงดูครับตัวถังตัวรถสภาพสวยไม่มีผุนะครับถ้ารถน้ำน้ำเค็มพรุ่งนี้เนาะน้ำจะเข้าไปแล้วมันจะกัดเซาะมันจะผุนะครับพรุ่งนี้ก็จะอยู่ครบนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยมากครับนี่ครับดูครับ สวยหมดเลย นะครับ เบาะสวย นี่ครับ เพดานครับเพดาน เพดานบนสวยครับ นะครับริ้วรอยในเรื่องของเด็กเล็กมาเล่นนะครับตรงนี้ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเพดานบนสภาพสวยนะครับองค์ประกอบโดยรวม มุมมองภายนอกมุมมองภายในเดี๋ยวจะมาเจาะลึกที่ภายในห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามแถบฝั่งนั้นกันก่อนให้เห็นประตูทุกๆบานครับในตัวรถนะครับรายละเอียดจะได้ชัดเจนสำหรับการรับชมครับ นี่ครับแผงประตูสวยนะครับกระจกพวกนี้ครับของ โตโยต้า เดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับปีสิบสามแท้นะครับ คอนโซลรถครับดูคอนโซลครับริ้วรอยการใช้งาน สภาพสวยครับ นะครับ เกะคู่มือให้ดูหน่อย หนังสือครับ หกหมื่นแปดพัน ใหม่ไหมครับ แต่ก็มีรอยอยู่นะการใช้งาน นะครับ หนังสือคู่คู่มือครบ อะไรเนี่ย เออโตโยต้าการส่งมอบรถใหม่เอาใครมีอย่างนี้หกหมื่นแปดพันครับ ซื้อมาจอดไหมล่ะครับปกติไม่มีแล้ว นี่โตโยต้า อมตะ โตโยต้าอมตะ มะลิวันจังหวัดขอนแก่นอ้าวป้ายทะเบียนเดิมครับ อันนี้ผมเปลี่ยนป้ายผมให้ใหม่นะอันนี้กรอบป้ายเดิมมันเนี่ยผมเอาออก นะครับ นี่โตโยต้าอมตะ สมัยก่อนครับสติ๊กเกอร์สมัยก่อนดูครับสีมันซีดแล้ว เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเก็บแต่คลิปมันจะยาวเดี๋ยวเอาไว้นี่เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีนึง เนาะมันมีอะไรเราก็จะมาโชว์ครับนี่สมัยก่อนไฮลักซ์แชมป์อ่ะป้ายโบชัวครับ เออ ไม่มีผลิตแล้วครับมันไม่มีผลิตแล้วตัวนี้นะครับท่านได้ไปครับ คันนี้ย้ำนะครับเจ้าของครอบครองคนเดียวเล่มเอกสารครบเนาะ นะครับ นี่มีที่ใส่ของตรงนี้ได้ด้วยลึกเลย นะครับ นี่ เบาะอะไรสวยไปหมดครับตรงนี้พลาสติกสวยตัวขึ้นตรงนี้เนี่ยริ้วรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากที่จะใช้งานเพราะฉะนั้นสภาพสวยครับ ครับ เบาะตัวรถ นะครับ ตัวด้านหลังมันด้านหลัง นี่เหมือนกับเพื่อนๆกันเลยนะครับ เบาะสวย นี่นะครับ โอเค มุมมองเพดานบนสวยงามเดี๋ยวมารับชมที่ห้องเครื่องกันนะครับแล้วก็มาสตาร์ทฟังเสียงกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวจะมาสรุปจบกันเนาะนะครับมาดูความสวยงามของห้องเครื่องครับว่าห้องเครื่องเนี่ยมันใสขนาดไหนกับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลแล้วมันต่างกับเลขไมล์หลักแสนโลอย่างไรนะครับ ก่อนที่ผมกำลังเปิดฝากระโปรงแล้วก็ค้ำนะครับให้ดูหลังคาตัวรถครับ หลังคาสภาพสวยไม่เอ่ย นะครับ นะครับหลังคารถเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เข้ามารับชมภายในห้องเครื่องตัวรถครับนี่คือเครื่องวีโก้เป็นเครื่องตัวแชมป์เครื่องตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Hilux Revo ตอนนี้ท่านได้ Hilux วีโก้ นะครับ D ขีด สี่ ดี นี่ครับ ดี โฟร์ ดี รุ่นตัวสุดท้ายที่พัฒนาแล้ว ประหยัดน้ำมันมากสุดครับในรุ่นบรรดาโตโยต้า นี่ครับ เครื่องสวยกิฟเนียนกิฟครับ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังครับวันนี้จัดแม็กเดิมยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับมีระบบ เอ บี เอส ให้นะครับซุ้มซอกสวยไปหมดนะครับไม่สวยจุดเดียวนะครับสวยเหมือนกันทั้งหมดนี่ตัว อาร์ ฝั่งความเดิมตัวรถครับ สติ๊กเกอร์ตาไก่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ที่รองในเรื่องของการกระแทกตรงนี้เนาะเวลาลูกยางมาโดนกับฝากระโปรงกันกระแทกซับกันไว้ก็จะมีตรงนี้ให้นะครับนี่ครับหัวน็อตเดิมสีดำหมายเลขคานหน้านะครับนะครับ นี่ครับโตโยต้าครับยังมีเห็นชัดเจนอยู่เลยอันนี้เป็นในเรื่องของบาร์โค้ดเนาะนี่สวยงามมากนะครับตรงนี้ที่ไม้ที่อยากให้ชี้แจงครับเวลารถล้างเครื่องบ่อยเนี่ยสติกเกอร์ตรงนี้จะหายไป หายไปเกิดจากอะไรครับล้าง car care โดน car care อัดเข้าไป car care แน่นอนครับไม่ใช้สายยางทำเวลาที่ฉีดไป car care ใช้เครื่องฉีดแล้วตอนนี้เครื่องฉีดมีแรงอัดเพื่อจะเอาคราบสิ่งสกปรกออกเวลาเขาล้างห้องเครื่องเขาใช้เครื่องฉีดอัดเลยเพราะฉะนั้นครับ อะไรที่เสียหายบ้างหนึ่งสติ๊กเกอร์จะเสียหายออกไป นะครับ สอง ตัวใยตรงนี้เนี่ย ถ้ารื้อออกนะครับ มันต้องถอด อ่า แทบจะถอดเครื่องเลยแหละนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ารถเกิดแรงอัดของน้ำมากหรือเปล่าทำงานบ่อยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับ ระบุได้เลยว่า รถมีการล้างแต่ไม่สมบุกสมบันแล้วก็ไม่ได้เอาไปลุยเป็นรถใช้งานในเมืองก็จะดูง่าย นะครับ ตัว L ฝั่งทางซ้ายของตัวรถนะครับพวกแก้มนะครับฝั่งทางซ้ายเพจตัวรถปีสิบสามเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สอง เค ดี และตัวนี้นี่สติ๊กเกอร์มกนะครับเห็นชัดเจนนะครับเพจรถก็แบนเรียบไม่งอไม่ยับนะครับติดตามตัวรถเนาะเห็นชัดเจน นี่ซุ้มซุ้มเดิมนะครับ ซุ้มเดิมเบ้าโช้คเดิมเครื่องเดิมบล็อกเดิมทางเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ห้าเดือนท่านขี่เท่าไหร่ก็ได้เลขไมล์ผมไม่จำกัดนะครับใช้งานไปได้เลยครับ นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ลงไปไม่มีลบนะครับก็จะเก็บไว้เป็นในเรื่องของการรับประกันจากลูกค้าเนาะเวลาลูกค้าอยากมาดูรถตัวเองตอนรีวิวสมัยก่อนก็มารับชมได้เลยส่วนท่านใดที่ตอนนั้นมีพี่คนนึงคอมเมนต์เข้ามาแต่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายแบบไหนดี นี่อย่างนี้นะครับ อ่ามีท่านหนึ่งถามมาว่าอ่า ขายแล้วไม่น่าเอามารีวิวเลยจริงๆอ่ารถคันไหนเนี่ยที่ อ่าเหมือนผมลงคลิปคันนี้ลงไปเนาะเวลาลงไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีคนถามเข้ามาแต่ในกรณีที่ว่าตรงนี้เนี่ย เวลาผมเข้าไปแก้ไขนะครับ มันสามารถแก้ไขได้ว่าคันนี้ขายแล้วนะ ผมก็เขียนคำว่าขายแล้วตอนแรกๆก็ยังไม่เขียนคำว่าขายหรอกครับแต่พอคันนี้มีการมีเจ้าของมาซื้อแล้วผมขายแล้วผมก็จะเขียนไว้คำว่าขายแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาลูกค้าที่มาดูคลิปวิดีโอผมใน YouTube ท่านจะไม่ได้กดเข้ามารับชมเพราะว่าผมเขียนคำว่าขายแล้วหนึ่งไม่เสียเวลาสองนะครับเลือกคันใหม่ได้เลยคันนี้ยังไม่มีการคำว่าขายแล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดผมขายแล้วนะผมก็จะเข้าไปที่คำว่าแก้ไขแล้วก็กดคำว่าขายแล้วนะครับจริงๆมันแก้ไขได้แค่ตัวอักษรคลิปวิดีโอเนี่ย ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมลงคลิปไป นะครับท่านเข้าไปดู YouTube นะครับคลิปวิดีโอผมไม่สามารถลบทิ้งได้เลย ลบได้แต่ว่าไม่สามารถแก้ไขในคลิปวิดีโอได้เพราะฉะนั้นครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าไม่แก้แก้ไขข้อความเนาะก็ต้องชี้แจงตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลาด้วยผมเลยแก้ไขคำว่าคันนี้ติดจองแล้วนะประมาณนี้นะครับอ่ะก็ แสดงในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจกับทางเต็นท์ผมเนาะว่าอ่า ช่องเรามีตัวตนอยู่จริงแล้วก็อ่าลงคลิปแล้วก็คันไหนขายแล้วก็จะเขียนคำว่าติดจองแล้วก็อัปเดตรถทุกๆว่าอ่าทุกๆอาทิตย์นะครับที่ร้านนะครับว่ามีคันไหนอยู่บ้างนะครับนี่ นะครับคันไหนขายแล้วก็จะโพสต์คำว่าปิดการขายเห็นไหมไม่มีปิดป้ายทะเบียนทุกคันที่ผมรีวิวไม่ปิดป้ายทะเบียนให้เห็นป้ายทะเบียนตามความเป็นจริงเห็นหน้าคนนี่ผมนี่คนรีวิวนะครับที่กำลังถ่ายอยู่นี่แหละครับคันไหนขายแล้วนี่ห้าวันที่แล้วก็จะลงให้ชัดเจนนะครับทุกอย่างครับป้ายราคาติดชัดเจนอะไรเห็นชัดเจนนะครับติดตามกระจกนะครับตัวรถชัดเจนมากนะครับราคาเราไม่บอกสุ่มสี่สุ่มห้าแม้ว่าจะเป็นคนระดับไหนทุกคนเท่าเทียมกันหมดท่านมารับชมท่านซื้อคันนี้ผมบอกเลยว่าการันตีได้เลยว่าเครื่องและเกียร์ดีมากๆท่านใดเอาไปขับใช้งานมีความสุขแน่นอนนะครับหรือมีกรณีเกิดเครื่องมีปัญหาเกียร์มีปัญหาเอามาเคลมที่ผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคลิปวิดีโอนี้คำพูดนี้ไม่สามารถลบออกจากคลิปวิดีโอได้เพราะฉะนั้นท่านรับประกันได้เลยนะครับ รถ ไม่ดีจริงเราไม่เอามาขายนะครับรถเราโพสต์ประมาณห้าร้อยกว่าคันแล้วนะครับห้าร้อยกว่าคันแล้วที่ขายไปให้ลูกค้านะครับ นี่ครับชื่อนี้ไม่ทำเสียชื่อแน่นอนนะครับสำหรับช่องคลิปวิดีโอ YouTube ไม่ก็ Facebook TikTok นะครับก็อัปเดตเรื่อยๆทุกๆวันครับลงคลิปประมาณช่วงตอนเย็นนะครับนะครับ สตาร์ทเครื่องกันครับ ตอนรีวิวเนี่ยคนโทรมาครับตอนผมยังไม่รีวิวนะเงียบจริงถ้าเกิดไม่รับสายผมต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะรีบโทรกลับเลยหลังจากถ่ายคลิปเสร็จเนาะ อ่ะมาสตาร์ทแล้วครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเนาะกระจกลงสุดออโต้ เสียงเครื่องนิ่งมากครับ นี่ครับ โอเค น้ำมันเครื่องใสอยู่เลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เครื่องเกียร์ดี นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ดำนะครับ ถ้าในกรณีที่น้ำมันเครื่องมันดำมากจนเกินไปเนี่ยเหมือนอ่าเราเราทอดน้ำมันเนาะในกระทะแล้วทีนี้ใช้น้ำมันตัวเดิมน้ำมันแรกๆที่มันลงกระทะเนี่ยมันก็สีเหลืองใสๆแต่พอใช้งานกันมาเรื่อยๆเนี่ย น้ำก็จะดำเกิดจากการใช้งานนะครับแต่ถ้ามีการหมุนเวียนตัวนี้ก็น้ำมันเนี่ยอยู่สภาพประมาณอ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็สมบูรณ์แบบครับ โอเคอัปเดตเป็นประมาณเท่านี้นะครับ อัปเดตรถเป็นประมาณเท่านี้นะครับท่านใดสนใจคันนี้โทรสอบถามกันมาได้นะครับสี่ประตูรถอยู่จังหวัดขอนแก่น นี่ ปีกนก Profender โช้ค วาย เอส แม็กเดิมยางใหม่สี่เส้น อ่ะสี่ประตูครับรถบรรทุกของมาทุกคนก็ได้ใครสนใจอยากมา จับจองครอบครองไว้โทรสอบถามมาได้นี่ทาโยสถานที่เทศบาลตำบลท่าพระ จังหวัดขอนแก่นนี่ครับนี่เห็นไหมแม่ป้านอำเภอบ้านไผ่นะครับแต่ผมอยู่ตำบลท่าพระพิมพ์เข้าไปนะครับอ่าบ้านหนองบัวดีหมีก็จะเจอเลยหรือไม่โทรมาหาผมเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยหรือ add ไลน์มาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดข้อมูลให้เนาะวันนี้ก็อัปเดตรถเป็นประมาณเท่านี้เดี๋ยวมาลองขับกันนิดนึงก็ได้ครับ นะครับ ลองดูครับ เข้าเกียร์หนึ่งลองขับกันดู นะครับผมจะขับวนตรงนี้นะครับเพราะว่า เข้าถนนใหญ่แล้วตอนนี้คนดูด้วย แน่นอนผู้ใหญ่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเด็กก็รับชมก็ แล้วตอนนี้มันจะดูไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็จะถ่ายตรงนี้พอไม่มีรถสัญจรอะไรเลยนี่หลุมครับหลุมหลุมหลุม โอ้โหโอ้โหโอ้ เอาเรื่องเหมือนกันครับเอาเรื่องเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรครับช่วงล่างครับ ปีกนก Profender คู่หน้าโช้ค วาย เอส ดูการตกหลุมครับ อือหืออือหือ อือหือ นี่ครับ เกียร์สองนี่ครับดูรอบครับสบายสบาย ไม่เติมคันเร่งนะครับรถไหลเอง นะครับ คือด้วยความว่าเป็น วี เอ็น ครับการทำงานของ วี เอ็น ก็อ่ามันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่าการใช้เทอร์โบที่ว่าเร็วกว่า วีโก้ปกติ วีโก้มันก็มีเทอร์โบเหมือนกันครับแต่ว่าเทอร์โบเนี่ยมันจะมาใช้ตอนอ่ารอบที่สูงรอบที่สูงคือรอบที่ว่าตรงเลขตรงนี้เนี่ยมันจะเกิน สองพันห้าร้อย และรอบมันถึงจะมาแต่ตอนนี้รอบมาตั้งแต่หลักเก้าร้อยหลักพันกว่ามันรอบก็มาแล้ว วี เอ็น จะเป็นตัวกระตุ้นให้รถเนี่ยอ่า ตอบสนองในเรื่องของความแรงมากขึ้น เมื่อเทอร์โบเปิดการใช้งาน นะครับ เอาอากาศเข้ามาใช้งาน ทีนี้เนี่ยประเด็นคือน้ำมันมันกินน้อยลง แรงขึ้นแล้วกินน้ำมันน้อยลง เมื่อเทอร์โบเปิดการใช้งานนี่คือข้อดีครับที่ผมนำเสนอ สำหรับ Toyota Hilux Vigo ที่เป็น วี เอ็น นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนถ้ามี วี เอ็น เป็นตัวที่ว่าประหยัดน้ำมันแน่ๆนะครับ โอเคครับวันนี้อัปเดตรถนะครับ พามาลองขับ มาชมตัวจริงมุมมองภายในมุมมองภายนอก หาสี่ประตูใช้งานนะครับ โทรมาได้เลยนะครับรถอยู่ขอนแก่นครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเป็นประมาณเท่านี้ ใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ นะครับที่หน้าจอคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่น ต้องขอตัวลาเนี่ยหน้าที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ด้วยนะครับ สอบถามมาได้เลยครับ สวัสดีครับ